Ta đã ở bên nhau những năm tháng nhọc nhằn,
ให้เราไปนั่งรอก่อน
got everything, dù mai có ra sao
ไม่จะได้เปรียบจนเกินไป ไม่ต้องอาศัยทักษะการเริ่ม
We do everything, đưa tay đây nào, mãi bên nhau bạn nhé.
นำทำไมยังไงต่อ
Mãi bên nhau bạn nhé.
อย่าลืมคุณจะต้องตั้งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นออฟนะครับที่วางลูกขนไก่ให้อยู่นิ่งได้แล้วเลยครับแม่ทำได้ก็
ครับ
ครับโอ้โหแม่นแล้วก็แม่นเลยครับตอนนี้เหลือแก้วแค่
นะก็จะได้จับคู่ลงโทษทีมที่แพ้นะครับคุณออฟคุณไม่ลงโทษน้องกันเหรอ
ทำไม่ลง
ส่วนคุณก็จะลงโทษเพื่อนของคุณ
ใช่มึงโดนแน่นิว
ไปมาในหน่วยก้านของเชฟออฟก็เข้าท่าเหมือนเชียว
คุณเหมือนเค้กที่โรยไอศครีม
ใส่ไปอีกงี้
แต่หลังๆนี่ดูเหมือนเชฟเนี่ยจะมือหนักไปสักหน่อยนะครับแหมแป้งกระจายไปทั่วทั้งหัวของนิวเลยครับ ปิดท้ายด้วยการคว่ำถาดไปนะยังมีบริการนวดแป้งตามมาอีกโอ้ยกะจะเอาให้เข้าเนื้อกันเลยมั้งออฟ